สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สโนขอแนะนำแอปเปิลที่สวนของพี่กันนิกาทีวี พี่กันนิกาทีวีอยู่จังหวัด นากาโนะเข่ง ส่งมาให้สโนสโนอยู่จังหวัดคานากาวะเข่งค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆ รับชมแอปเปิลนะคะว่า สีสันของเขาจะสวยขนาดไหน วันนี้สโนก็ขอผ่าแอปเปิลให้เพื่อนๆชมนะคะว่า สวยไหม สโนก็ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขาจะเป็นสีแดงเนาะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่กันนิกาทีวีปลูกแอปเปิลพี่กันนิกาทีวีมีสวน เก้าสวนนะคะเพื่อนๆ แอปเปิลมีสามชนิดค่ะ มีสามชื่อ สโนก็จำชื่อเขาไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนๆ จะผ่าให้เพื่อนๆชมนะคะว่าแอปเปิลเขามีสีสันมีรูปร่างยังไงข้างในนะคะ เราก็มารับชมด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ผ่ายากมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแอปเปิลเขามีลูกใหญ่มาก ลูกโตมาก ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ สโนก็ทั้งปาด <laughs> ทั้งถ่ายลำบากมากเลยค่ะจะเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ดู ดูชัดๆนะคะ ว้า ดูสิคะเพื่อนๆ รุ่นนี้พี่กันนิกาบอกว่าหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูด้วยสายตาก็รู้เลยค่ะว่าต้องหวานแน่ๆ เพราะว่าอ่าเพื่อนๆดูรอบๆสิคะ เขาจะมีเหมือนกับน้ำผึ้งเลยเนาะ ว้า น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆลูกที่สามแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอพาให้เพื่อนๆชมอีกลูกที่สามนะคะเพื่อนๆ ดูลายแอปเปิลเขาเหมือนดาวเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนดาวรอบแอปเปิลเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ผ่าลำบากจริงๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าลูกเขาใหญ่ แล้วสโนก็ถ่ายไปด้วยนี่ยิ่งลำบากมากเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ดูลายของเขาเหมือนกับดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ชนิดนี้ก็ หวานแน่นอนเลยค่ะ แบบดอกไม้ มองเห็นเลยเนาะ ข้างตรงกลางของแอปเปิลเขาเหมือนดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่รู้จักพี่กรรณิกาทีวีก็เข้าไปติดตามพี่กรรณิกาทีวีด้วยนะคะ สโนก็จะ ปอกเปลือกให้เพื่อนๆชมนะคะว่า เขาจะสีสวยไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ เวลาเราปอกเปลือก เราจะเห็นสีเขาจะแดงๆสีชมพูเนาะแดงอมพูอมชมพูเนาะเพื่อนๆ สีเขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ รุ่นนี้จะเปรี้ยวๆหวานๆเอาไว้ยำ พี่กรรณิกาบอกว่ารุ่นนี้เอาไว้ทำสลัดแล้วก็ยำ ทำทานกับ เป็นสลัดกับผักได้เลยเนาะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสีนี้